จะเป็นระบบ Magnetic Damping System นะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ สามารถส่องได้ไกล 400-500 เมตรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาพาทุกคนนะคะทำความรู้จักกับสเปคของกล้องระดับนะคะ Precision AL-32 Pro ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีสเปคอะไรบ้างเราไปรับชมในคลิปกันได้เลยค่ะ ค่ะ สเปคของกล้องระดับ Precision AL-32 Pro นะคะ จะเป็นระบบ Magnetic Damping System นะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ สามารถส่องได้ไกล 400-500 เมตรเลยนะคะกำลังขยายของกล้องตัวนี้นะคะ จะมีกำลังขยายถึง 32 เท่าค่ะ มีระบบอัตโนมัติบวกลบ 15 ลิปดานะคะ ระยะมองเห็นภาพชัดใกล้สุดนะคะ 0.4 เมตรค่ะ ระดับน้ำฟองกลมนะคะ มีความไว 8 ลิปดาต่อ 2 มิลลิเมตรค่ะ และตัวกล้องนะคะจะมีโครงสร้างกันน้ำกันฝุ่นนะคะ IP54 ด้วยค่ะ ตัวเครื่องนี้นะคะได้รับการพัฒนามาจากรุ่น AL32 นะคะ และสุดท้ายนะคะ วัสดุนะคะผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยนะคะ มีความแข็งแรงและทนทานค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกล้องตัวที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม P Number 1นะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ